map นี้เราอยู่ในด่านเดโรซ่านะครับ แล้วก็เกมนี้เป็นเกมที่ซ้อมก่อนแข่งดังนั้นผมอัดคลิปนี้ไว้นะครับ แล้วก็มาอธิบายว่าตอนเล่นน่ะคิดอะไรกันอยู่เนาะ เพราะว่าผมกลัวแต่ว่าตอนทำเดี๋ยวจะไม่มีสมาธินะ โอเค มาเริ่มกัน อย่างแรกเมื่อกี้เห็นไหมว่าผมให้อุตะทำการดึงธงก่อน เห็นปะบางคนอาจจะอาจจะงงว่าเอ้าแล้วทำไมไม่เล่นสายวิ่ง คือทีมที่เล่นตอนนี้ไม่มีสายวิ่งนะครับ คือถ้ามีก็อาจจะเล่นเป็นยามาโตะก็ได้หรือโอเด้งก็ได้นะครับ แต่ไม่มีดังนั้นก็เลยเล่นอุตะแทนเนาะ โอเค หลังได้ธงผมก็ยืนธงอยู่ยาวนะครับ อันนี้อย่างที่บอกนะ ซ้อมแข่งนะครับ อ่ะ เอาละทีนี้เจอคิดผมก็จะตีแบบธรรมดาไปเนาะ ให้เลือดลดนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะใช้ skill หนึ่งเพื่อเติมเลือด ปั๊บ อ่า เรียบร้อย เซตโต้กับอ่าคิดเอากันไม่ลงนะครับ อ่ะทีนี้เจอแชงแล้ว หลบนิดนึง เดี๋ยวจะไดอาน่าเพื่อช่วยเพื่อนด้วยนะครับ ตอนนี้คือยังไม่ใช้เห็นไหม ผมจะใช้ตอนที่ช่วยเพื่อน สอง ใช้ตอนที่เลือดเหลือน้อย อย่างตอนนี้ควรใช้แล้ว เพราะว่าโอโรบิไป อ่ะ แต่ว่าโรเจอร์อยู่ดังนั้นผมเลยยังไม่เล่นนะครับ อ่ะ เดี๋ยวผม skill หนึ่งเห็นป่ะ คือยืนอยู่กันยาวๆอ่ะ ถ้ายืนอยู่กับคิดอ่ะ เราไม่ตายหรอก เพื่อนไหวนะ โอโรบิไหว ผมเลย เห็นป่ะ โดนคิดทีก็ อ้าว ตอนนี้เรา boost เตรียมฆ่านะครับ skill หนึ่ง หนึ่งครับ อ่ะ สอง <laughs> อาจจะไม่เป๊ะหน่อยนะ เพราะว่าอัดไว้อย่างที่บอกนะครับ แต่ตอนที่ boost อะสามารถฆ่าคนได้ ปั๊บ เห็นป่ะ ห้าพัน และเลือดแค่ หกพัน มันตายได้ครับ อ่า อันนี้เดี๋ยวเจอกับรอ ปุ๊บ ก็ไม่ ก็ไม่เป็นไรนะ เพราะเจอรอมันสู้ได้อยู่แล้วนะครับ เออ ลืมบอก อันนี้คือผมแข่งแบบเวล แปดสิบ นะครับ เพราะกลัวว่ายังไม่ตัน อ่า อ่ะ ทีนี้ธงหายปุ๊บ เดี๋ยว skill สองหน่อย ปุ๊บ เรียบร้อยนะครับ มีอุนติช่วย อย่างอุนติเมื่อกี้ คือเขาคอยช่วยเติมผมอะครับ คือถ้ากลางโดนก็จะคอยเติมเนาะ แต่ตอนเนี้ยพอเติมผมธงบ้านก็โดนเห็นป่ะ แต่ธงบ้านเราเราก็แก้ได้นะครับ แก้ได้ ก็ดึงทัน เอาล่ะ ทีนี้เกมเสี่ยง เพราะว่าอีกฝ่ายเขาได้ เอ่อ ไอ้นี่ ได้ boost แต่ตรงเนี้ยจุดที่เขาเสียคือดอฟามิงโก้ครับ เขาไม่ควรเล่นดอฟามิงโก้ เพราะว่ายิ่งมาตีผมอะ ดอฟาจะใช้ skill หนึ่งไม่ได้นะครับ และสองผมจะสามารถใช้ skill หนึ่งได้เร็วมากยิ่งขึ้น เออ เนี่ย ไม่ควรทำนะ อันนี้ถือว่าเป็นแบบอย่าง เห็นปะใช้ skill หนึ่งผม ผมไม่ตายอยู่แล้วไง เนี่ย แล้วก็มาตีแต่ผมอะ สิ่งนี้ไม่ควรทำนะครับ ควรให้ดอฟาไปเล่นกับหมัด ดอฟาเล่นกับหมัดนะครับ อย่ามาเล่นกับโล่แบบนี้เนาะ ถือว่าเป็นแบบตัวอย่างให้ดูเนาะ แม้ว่าแบบการแข่งก็มีนะครับ แบบเนี้ย อ่ะ เรา boost อีกทีก็ชนะแล้วครับ ยืนยาวอะ ยันจบเกมอะ เออ และได้ boost ด้วยอะ ไหวไหมล่ะ อันนี้ map ซ้อมก่อนแข่งนะ แข่งวันที่ สิบสี่ นะ ถือว่าเอามาให้ดูเป็นออเดิร์ฟเนาะ เออว่าผมแข่งด้วย ก็เล่นได้นะ เห็นนะ เล่นได้ประมาณนี้เลยฮะ เอาล่ะ ส่วนเหตุผลที่ผมลงคลิปนี้ เพราะผมอยากจะบอกว่าไอ้สิ่งที่ผมสอนสอนไปครับ มันสามารถใช้ได้จริง แล้วพอเอาไปแข่งอ่ะ มันก็ใช้ได้ด้วยนะครับ ดังนั้นหมายความว่าไอ้แผนที่ผมแบบใช้คอยลง YouTube อยู่เสมอครับ ถ้าใครติดตามและดูทำตามและเล่นได้จริงๆนะ เพราะงานแข่งก็ใช้แบบนี้เหมือนกัน ที่เหลือก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูเนาะ